กรมส่งเสริมการเกษตร มีระบบส่งเสริมการเกษตรเป็นหลักในการดำเนินงาน คือ ระบบการฝึกอบรมและเยี่ยมเยียน ที แอนด์ วี System ซึ่งจะมีการพัฒนาเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรในระดับต่างๆ ผ่านเวทีตามระบบส่งเสริมการเกษตร การส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ มีการใช้ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สพก และการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ เป็นเครื่องมือในการส่งเสริมการเกษตร รวมทั้งการสร้างเครือข่ายการประสานงานและบูรณาการกับหน่วยงานวิจัย เพื่อให้มีการบูรณาการการทำงานเพื่อการวิจัยและพัฒนา การส่งเสริมการเกษตรร่วมกันกับหน่วยงานภายในและภายนอกกรมส่งเสริมการเกษตร ในการแลกเปลี่ยนความต้องการพัฒนาและแก้ไขปัญหาด้านการเกษตร ขณะเดียวกันก็จะเป็นการนำองค์ความรู้และเทคโนโลยีที่เป็นผลจากงานวิจัยและพัฒนาสู่การขยายผลให้แก่เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรและเกษตรกร แปลงใหญ่กาแฟขุนช่างเคี่ยน มีพื้นที่เพาะปลูกกาแฟตั้งอยู่ในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย ทำให้การพัฒนาในหลายด้านมีอยู่อย่างจำกัด เช่น ขอการรับรองมาตรฐานการผลิตพืช จี เอ พี การสร้างโรงตากกาแฟ การสร้างโรงเรือนคัดบรรจุ เป็นต้น แต่ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางด้านกรมวิชาการเกษตร ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ออกใบรับรอง จี เอ พี แหล่งผลิตพืช ได้ลดข้อจำกัดบางส่วนออกไป ทำให้การยื่นขอใบรับรอง จี เอ พี สามารถทำได้ง่ายขึ้น และเป็นประโยชน์ต่อสมาชิกกลุ่มเป็นอย่างมาก สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองเชียงใหม่ จึงได้ดำเนินการตามระบบส่งเสริมการเกษตร เพื่อให้เกษตรกรได้รับการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี หนึ่ง การถ่ายทอดความรู้ ได้มีการจัดทำเวทีวิเคราะห์ข้อมูลในพื้นที่ ปัญหาของกลุ่มเกษตรกร และถ่ายทอดความรู้ วิธีการปฏิบัติ เพื่อขอการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี โดยกรมวิชาการเกษตร รวมทั้งได้มีการศึกษาดูงาน และแลกเปลี่ยนความรู้กับหน่วยงานที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี คือสถานีวิจัยและศูนย์ฝึกอบรมเกษตรที่สูงขุนช่างเคี่ยน สอง การเยี่ยมเยียน ได้มีการลงพื้นที่เยี่ยมเยียน ให้คำปรึกษา แนะนำ และตรวจประเมินแปลงเบื้องต้น สาม การนิเทศงาน เจ้าหน้าที่ได้ติดตามการดำเนินงานทั้งระหว่างและหลังการดำเนินงาน เพื่อติดตามปัญหาอุปสรรคอย่างต่อเนื่อง สี่ การสนับสนุนปัจจัยการผลิต โดยดำเนินการในรูปแบบกลุ่มเกษตรกร ตามโครงการเกษตรแปลงใหญ่ และโครงการพัฒนาเกษตรกรสู่ระบบมาตรฐาน จี เอ พี รวมทั้งสนับสนุนองค์ความรู้ต่างๆ ทั้งการจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน การผลิตสารชีวภัณฑ์ การจัดการหลังการเก็บเกี่ยวและการตลาด ห้า การจัดการข้อมูล เมื่อดำเนินเสร็จสิ้นตามแผนกิจกรรมโครงการแล้ว มีการรายงานผลการดำเนินงาน การปฏิบัติงาน และจัดทำฐานข้อมูลของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ นำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์ เพื่อใช้ประโยชน์ในการจัดการและพัฒนา รวมทั้งการขยายผลในกลุ่มเกษตรกรอื่นๆต่อไป จากการขับเคลื่อนงานตามระบบ ที แอนด์ วี System ดังกล่าว ส่งผลให้กลุ่มแปลงใหญ่กาแฟขุนช่างเคี่ยน อำเภอเมืองเชียงใหม่ มีการผลิตตามระบบมาตรฐานสินค้า จี เอ พี มีการผลิตที่ปลอดภัยต่อผู้ผลิตและผู้บริโภค เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เป็นที่ต้องการของตลาด รวมทั้งยังได้มีการบริหารจัดการกลุ่มร่วมกัน ระบบ ที แอนด์ วี System จึงเป็นเวทีเชื่อมโยงแหล่งความรู้ทางวิชาการของเกษตรกรไปสู่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน เป็นช่องทางการขับเคลื่อนผลงานวิจัยสู่การส่งเสริมการเกษตร เป็นการแก้ไขปัญหาอย่างตรงจุดและครบวงจร